เฮ้ย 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 เออเออ ปราการสกุลหลู
อ๋อ แต่เท้า แต่เท้าบาดแผลท่านเหมือนเกิดจากปราณต่อสู้คนทำฝีมือร้ายกาจมาก
เอาดาบมา
ยืนเฉยทำไมเอามาสิ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โลหิตท่านทูตเทพ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ข้าได้กลิ่นชัยชนะโชยมาแล้ว
ตงป๋อเสวี่ยอิง ข้าจะสับเจ้าให้เป็นชิ้นๆบดเจ้าให้เป็นผุยผง
ใช่ เป็นผง แต่เท้า ยังเจ็บอยู่ไหม อุ้ย ไม่น่าถาม
เสวี่ยอิง
สวิง
เสวี่ยอิง เสวี่ยอิงเจ้าบาดเจ็บแล้ว เป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม
ข้าเพิ่งเจอเผ่ามาร
ที่ไหน
ไม่แน่ใจ รอบๆก็มีแต่ป่า น่าจะไปทางตะวันออก พวกเจ้ารีบไปดู พวกมันอาจคิดทำอะไรอยู่
ถ้าอย่างนั้นเจ้ากับซือป๋อหลงไปดูก่อนเถอะ อาการของเสวี่ยอิงดูไม่ค่อยดีข้าจะอยู่ดูแลเขาไว้เขาดีขึ้นเราจะตามไป
ก็ได้
เออ นี่ นี่
คืนนี้ก็อยู่พักที่นี่เถอะ ข้าสร้างอาณาเขตป้องกันให้แล้ว มันรวบรวมพลังฟ้าดินช่วยฟื้นฟูร่างกายของเจ้า พรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปหาอาจารย์
ได้
รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม
รู้สึกว่าลมปราณยังปั่นป่วนอยู่
คงเพราะเมื่อคืนเจ้าบาดเจ็บมาก ถ้าได้ศิลาต้นกำเนิดคงดีขึ้น เออจริงสิ โยเย่กับผูหยางปัวยังอยู่ที่เมืองเพียวเซียง เรากลับไปก่อนไหม ทางนั้นต้องมีศิลาแน่ พวกซือถูหงก็ไปตามหาพวกเผ่ามารตามที่เจ้าบอกแล้ว ไว้อาการของเจ้าดีขึ้นเราค่อยตามไป
ได้
เฮ้ย
โยเย่
เอาอุ้ยเออจิ้งชิว พี่เสวียอิงพวกท่านกลับมาสักที ข้ารอพวกท่านมาทั้งคืนเลย
เมื่อคืนเราเจอเผ่ามาร ดีที่ได้จิ้งชิวช่วยไว้ ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
เออพวกพวกท่านอยู่ด้วยกันทั้งคืนเลยเหรอ
เมื่อคืนเขาถูกทำร้ายบาดเจ็บ ข้าช่วยรักษาเขา
อ๋อ เออข้าก็ไม่ได้คิดอะไร ข้าแค่เป็นห่วงพวกท่านนะ
ตอนนี้ลมปราณข้ายังปั่นป่วนอยู่ ต้องซื้อศิลามาฟื้นฟู ซื้อถูหงกับซื้อป๋อหลงไปแค่สองคนข้าไม่วางใจ รีบไปซื้อศิลา แล้วไปสมทบพวกเขากันเถอะ
ได้
อืม นี่ ผูหยางปัว
เออเออ อะไรกินข้าวเหรอ
วันๆถ้าไม่กินก็นอน รีบไปเถอะ เดี๋ยว
เออเออไปไหนเหรอ
เท่าแก่ศิลาต้นกำเนิดก้อนหนึ่ง
ขอโทษขอรับศิลาต้นกำเนิดขายหมดแล้วขอรับ พวกท่านลองไปร้านอื่นเถอะ
เท่าแก่มีศิลาต้นกำเนิดไหม
ฮะ ขอโทษขอรับคือเราเพิ่งขายหมดเมื่อกี้
นี่หมดอีกแล้วเหรอ
ใช่ขอรับ คือว่าช่วงนี้พอมีศิลาเข้ามาก็จะถูกซื้อไปทันที
ร้านอาวุธจะต้องมีศิลาต้นกำเนิดเก็บไว้ ถ้ามากว้านซื้อติดต่อกัน ก็น่าแปลกนะ
ปริมาณศิลาที่ซื้อไปมากกว่าจะเอาไปฝึก จะมีปัญหาหรือเปล่า เท่าแก่ ศิลาถูกซื้อไปตอนไหน
เพิ่งถูกซื้อไปก่อนพวกท่านมาพวกเขาควบรถม้าไปทางตะวันออกขอรับ
ยังซื้ออะไรอีกไหม
ไม่ขอรับจะมาทุกสิบวันซื้อแค่ศิลาแล้วทุกครั้งที่มาก็จะเหมาหมดไม่ต่อราคาเลย
จำหน้าตาพวกเขาได้ไหม
พวกเขาเป็นคนฝึกยุทธท่าทางคล่องแคล่ว
ไปเถอะ
เดินกันให้เข้มแข็งเลยสิ ระวังกันหน่อย
โยเย่
ปิดเนตรสวดภาวนา
มีแต่เทียนไม่มีศิลา
แปลกนะ คนทั่วไปจะซื้อเทียนไปทำไมตั้งเยอะ
จะใช่เทียนไหมลองดูก็รู้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยนี่ไปไหนเนี่ยโอ้โห ล่วงมาเลย
เดี๋ยวอย่าเข้ามานะ
ให้เราช่วยนะ
เอา
เดี๋ยวเขาช่วยนะ
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจนะ
สหายไม่ต้องไม่ต้อง
ก็ได้
รีบเก็บแล้ว เอาขึ้นรถ